ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตำนานเซียน อ่า เลขลอดผ้าเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนกระโด่งกระดังคักเนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ ดีใจอยู่ค่ะมื้อนี้ที่ได้ติดต่อมาค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี แฟนช่องก็ยังรอคอยยัง ยังพอมีความหวังกับเลขลอดผ้าอยู่ค่ะงวน
ครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะที่มาที่ไปของเลขลอดผ้านี่ค่ะ คือจังแม่นยำแท้บ่เป็นตาเพิ่นออกมาได้ก็ออกมาได้จังซี่ไหมค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
เฮาเฮาก็ไปนั่งเอาเป็นนั่นไปจมมุ่นจมหยังนี่ล่ะ
อืม ไปท่องคาถาท่องหยังอย่างนั้นเนาะ
แม่น
ค่ะ
สวดแผ่เมตตาให้เขาแล้วก็เขาก็จะสงสารเขาก็ดึงออกมาโลด
อืม ดึงออกมาจากขนาดว่าอั่นไม้เลขหรือว่าเป็นเป็นท่อนที่ว่าเราเขียนเลขใส่น่ะเราเอายัดไว้ในกลางผ้าแล้วก็เอาหนังยางรัดอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม มันยังสามารถเด้งออกมาได้นี่บ่ธรรมดาเนี่ยค่ะเนาะเลขลอดผ้าเนาะ
แม่นแม่น
อืมก็สิบบ้านซาหาบ้านลือก็ว่ามันเลขลอดผ้านี่ล่ะคักเนาะค่ะ
แม่นอยู่
อ่า สูตรนี้จากไสฮึค่ะเอ่อบ้านไผ่เมืองพลบ่ฮึค่ะ หรือว่า
บ้านไผ่บ้านไผ่
บ้านไผ่เนาะค่ะเนาะสูตรเลขลอดเอ่อเลขลอดผ้าเนาะค่ะ บ้านไผ่เนาะค่ะเนาะ
แม่น กระบอกกระบอกกระบอกลอดผ้า
กระบอกลอดผ้าโอ้กระบอกลอดผ้าค่ะสิออกตัวใดก็ให้เพิ่นออกมาเวลาเราสวดเราท่องจังซี่บ่ค่ะเว้าสู่ฟังคร่าวๆแหน่ผู้ลางคนก็สิว่าโอ้เลขลอดผ้าไปจั่งใดมาจั่งใดจังซี่น่ะค่ะ
มันก็เฮาก็ไปสวดเอาก็ขอเพิ่น
ค่ะ
สองตัวสามตัวก็ขอเพิ่น
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิเพิ่นก็สิเอาออกมาให้จังซี่นะ
อืม แบบนี้เคยมีบ่ค่ะ แบบภูมิที่ว่าเพิ่นบ่ให้เลยนี่มีบ่ค่ะเวลาเราไปขอบ่บ่บ่ออกจากผ้าเลยจากเอ่ออิหยังก็กระบอกกระบอกลอดผ้านี่บ่ออกเลยนี่เคยมีบ่ค่ะ
เคยมีอยู่
อืม
เคยไปเอาเทื่อนึงน่ะมันบ่ออกจักตัวเลยจนขี้คร้าน
โอ้ อันถ้าเป็นจั่งซั้นนี่ลักษณะจั่งซั้นนี่ภูมิเพิ่นเป็นจั่งใดค่ะภูมิเพิ่นบ่อยากให้บ่
ภูมิมันก็สิบ่ถือกันแน่ไปแต่ละมันก็ไอ้
อ่า
นั่นก็หาลังภูมิมันก็เหนียวจังซี่นะ
โอ้ขี้ถี่ว่าเท่าไปภูมิขี้ถี่แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
อ่ามันก็เลยนั่นกันเฮาไปเอาแล้วแล้วกันเพิ่นบ่เอาออกให้ก็เฮาก็บ่หวนกลับคืนไปหาเพิ่นจังซี่นะ
โอ้ค่ะ
อืม
ตามไปเฮ็ดมานี่ภูมิไสค่ะแรงกว่าหมู่แล้วก็ออกมาสามตัวเป๊ะๆเนี่ยภูมิอยู่ไสค่ะภูมิภูมิที่เพิ่นให้เรา
มันก็เอาแน่นอนบ่ได้เพราะว่าเฮาสัญจรไปเรื่อยๆอย่างซี้นะ
โอ้ค่ะ
อืม
หมายไป
ก็คือจัง เออคันภูมิได้ดีก็ได้คันภูมิได้ดีบ่ บ่ดีก็บ่ได้จังซี้นะ
โอ
กัน้
ค่ะ
ถ้าถ้ามันถือกันก็ ถ้าถือกันกับเพิ่นนี่เพิ่นก็สิให้มาโลดจังซี้นะ
อืมแล้วบัดนี้เราสิสังเกตจุดจุดใดค่ะว่าภูมินี่เพิ่นสิให้เราหรือบ่ให้มันมีอิหยังผิดปกติบ่ค่ะ
มีอยู่
บ่
มันสิบ่ออกมาซะเลยแม่นเฮาอั่นสวด สามเที่ยสี่เที่ยจังซี้มันก็บ่ออกมาจังซี้นะ
เออ โอ้แม่นยกอันร้อยคาถาพันคาถามาข้อยก็บ่ออกให้เจ้าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม ก็ถือว่าเป็นสิ่งลี้ลับอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็บอกอยู่ในผ้ามันสามารถออกมาได้อย่างนี้นะ
อืมแต่ว่าหลายๆคนก็สิเคยเห็นคลิปเนาะค่ะเนาะว่ามันออกมาได้จั่งใดเนาะค่ะ
แม่น
อืมนี่ก็เป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเนาะเรื่องลี้ลับภูมิต่างๆ
ยาก
อืม
นี่ยินบ่ล่ะ
ว่างไดก็
คิดฮอดอยู่มันบ่มีเวลาไปมันค่ายากไปหน่อย
โอ้คิดฮอดก็มาเด้อค่ะ
อืม
สงกรานต์แล้วคนหลายเจ้าที่บ้าน
อืมค่ะ
ถือเลขกันรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ไปแท้ละ
โอ้งวดนี้มันจั่งใดค่อยมั่นใจว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งค่ะงวดนี้ไปขอไสค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะที่ไปที่มาคือว่างวดที่แล้วก็ได้สามตัวตรง
อ๋อก็ขออยู่ อืมขออยู่ ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
ๆค่ะ
อืมกลับไปคือจังสาวพรพาไปนั่นคือไป
โอ้ค่ะ
อืม
อืม
<coughs> ไปหาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้
เก็บงวดต่อกันเลยเด้
จักงวดติดก็ค่ะ
ฮะ
ได้
ตรวจหาว่าเก็บงวดเลย
ได้จักงวดติดแล้วค่ะ
แม่นเขียนหัวติดแล้ว
เจ็ดงวดติดโอ้บัดห่าน มาฮอด พร พารวยกับ เอฟ ซี อย่าฟ้าวหลุยเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
<laughs> ให้ได้นำแข็งๆใส่สงกรานต์ต้อนรับพุทธศักราชใหม่เนาะค่ะปีใหม่ไทยเฮาเด้อเด้อค่ะ
ก็ก็ตรงนั้นนั่นแหละครับ
อืม
ปรารถนากับวิ่งว่อนไปให้ ผู้เพิ่นปล่อยให้เพิ่นน้ำนั่นล่ะ
ค่ะเพราะว่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่เดี๋ยวองค์ปู่สิบ่ได้สีค่ะเดี๋ยวองค์ปู่สิบ่แล้ว
ประมาณนะ
ปล่อยมันหมานเด้อ
ค่ะผู้ปล่อยหมานอยู่แล้วค่ะผู้ปล่อย <laughs> อืม โอ้ยได้
เอาเจ็บ
ได้
นั่นนั่น
ได้เลขจากอาจารย์เด็ดอาจารย์ดันมามันสิบ่อาจารย์ดังตำนานเลขลอดผ้าหรือว่ากระบอกลอดผ้ามันนี่สิบ่คักอยู่อะค่ะ
เรื่องกันสิคักอยู่ตัว
เนาะค่ะ
น่ะ ตะปูไปเอากัน มันใจอยู่ไหม
ค่ะบัดนี้ไปเอาภูมิหยังค่ะนี่ไปเอาภูมิ
แต่ว่าให้ไปใช้ภาษา
ไปเอาไอ้ นั่นไปเอาอยู่ที่หน้าเพิ่น
โอ้
พุ่ม
ภูมิหน้าเนาะค่ะเนาะภูมิภูมิไปหน้าเนาะว่าทั่วไป
เพิ่นเคยถือบางหันก็ สามหกกัน บ่คิดว่ามันสิออกตัวเก่าก็เริ่มมาพากันซื้อผู้ซื้อเพิ่นก็ได้แน่พอได้ใช้ได้สอยนี่นะ
โอ้ค่ะบัดนี้งวดนี้ละมันสิตัวเก่าตัวใหม่เฮาก็ฟาดมันโลดค่ะงวดนี้
อืม
อิหยังมันก็ออกได้เบิดแหมมันออกซ้ำๆกันมันก็ออกจั่งซี้นะคะ
อ่า
อืม
ก็จดเอาเดี๋ยวสิไปที่แล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ค่ะหกสองศูนย์แปดศูนย์เน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
บัดนี้ไปขอมาแล้ว
ก็ฝันฝันฝันดีอยู่ได้ล่ะ
ความมัน ฝันดีแม่นบ่ค่ะ
ฝันว่าได้กินลาบงัว
โอ
มันมาคนมาเต็มบ้าน้
ห่วยมันเข้าแล้วคันว่าซั่นเนาะ
ผู้คนดังอย่างฟันว่า มาเต็มบ้านนี่นะ
อืม
อืม โอ้ฝันมาคนมาตุ่มมาโฮมอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่
อืม ห่วยมันสิบ่เข้าทางเฮาอยู่หวะ เอฟซี
เอาก็
แฟน เอฟ ซี แฟนช่องสิบ่ได้โชคได้หมานไปนำกันอยู่หวะ
เอาก็โชคผู้ใดมีทุนแล้วก็ซื้อหลายๆจักหน่อย
อืม อ่า ผู้บ่มีทุนเนี่ยก็ เริ่มจากงวดนี้เลยล่ะเนาะค่ะ
จ้า
ยังก็ หกสองศูนย์แม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้า
หกสองศูนย์แล้วก็
แปดศูนย์
แปดศูนย์ ค่ะ
ช่วยเอา
อืม
ให้เอฟ
ส่วน
ซี ช่วยเอา
ค่ะโอ้ยเอาเนาะหกหกกลับเนาะค่ะเนาะแม่นบ่
แม่น
อืมเพื่อนเป็นไปได้เก้ากับหกนี่ละที่ตามพี่เคยไปขออ่ากระบอกลอดผ้านี่ เพิ่นกลับหัวกลับหางบ่ค่ะ
ก็กลับอยู่ได้ล่ะ
โอ้ลางเทื่อก็เก้าเป็นหกจังซี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืมก็ ก็กันไว้นำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะสำหรับอ่า หกสองศูนย์แปดศูนย์เนาะค่ะ ก็สิกลับตั้งแต่เลขเก้ากับเลขหกนั่นแหละค่ะพี่น้องบัดเวลามันออกมามันออกเก้าสองศูนย์นั่นเขาบ่จ่ายค่ะ พี่น้องค่ะเราต้องซื้อไว้นำเนาะ
แม่น
ค่ะ เอ่อมาฝันฝันมาจังไหนก็ค่ะ ที่กลับมาจากขอเลขแล้ว
ก็มานอนฝันมาได้กินลาบงัวเนี่ย
อืมนอนกินลาบงัวห่วยบ่เข้า
มุผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ฝันว่าพี่น้องมาโฮมมากันนะ
อืมค่ะ
ไปนำ
อืม
พี่น้องมาแต่ตุ่มโฮมอยู่บ้าน
ค่ะ อ่าก็สิเข้าทางอยู่เด้เนาะค่ะ ให้พลิกอ่าตำนานเลขอ่าลอดผ้าหรือว่ากระบอกลอดผ้าให้พลิกตำนานกลับขึ้นมาคือเก่าเด้อค่ะ เด้อ งวดที่แปดนี่ก็ขอให้มันเข้าตรงๆเนาะค่ะ
จ้าจ้า จ้า
อ่างวดที่แปดนี่คันได้ตรงๆก็สิ ว้าย เอฟ ซี แฟนช่อง Pon Pharoi มีแต่ผู้ใจดีๆเด้อดอกค่ะ
มันบ่แม่นนั่น งวดที่แปดเด้อนี่มันงวดที่สองเลย
โอ้อันนี้งวดที่สองบ่ของของของอันของตรงนี้แม่นบ่ค่ะ
จ้า
อ๋อแต่สำหรับอ่าไปขอทางอื่นหั่นค่อยมันเจ็ดงวดแม่นบ่ค่ะ
อ่า
อืมค่ะอันนี้งวดที่สองเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าภูมิหน้าตรงนี้เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะงวดที่แล้วได้หกสามสามหกแม่นบ่ค่ะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันได้สามหกศูนย์
สามหกศูนย์ค่ะอ๋องวดของงวดที่แล้วเนาะเอามันก็ห่างกันบ่ไกลเด้ค่ะนี่เนาะ
ก็บ่ห่างกัน
สามหกศูนย์กับสองหกศูนย์
จ้า
อืมแสดงว่าเลขอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
อืมคันมักเมื่อยมักแล่นนี่ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดค่ะนี่วิ่งหกบ่ฮึวิ่งหยัง
ก็ วิ่งหกกันล่ะ
ค่ะเพราะว่ามันสิหกมันสิแห้งเนาะค่ะเนาะ
เอาก็ได้บอก
อืม
บอกแล้ว
อืมค่ะ
นั่นแหละก็เนี่ยเราวิ่งก็วิ่งหกกันล่ะ
ค่ะอ่าจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่อง พร พารวยค่ะ
จ้าจ้า
จ้าสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี